ไปห้าง
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีคุณพ่อคุณแม่พี่ๆ FC ทุกท่านนะครับผม มื้อนี้นะครับมีเคสด่วนเข้ามานะครับผม มี น้องสาวนะครับที่เพิ่นเป็นผู้ฝึกสอนอยู่นะครับผม โทรมาหานะครับว่าเอาน้องแมวมาขอความช่วยเหลือนะครับ ที่เก็บน้องแมวมานะครับผมเก็บน้องแมวมาบัดที่นี่น้องแมวมีปัญหานะครับผมก็เลยขอความช่วยเหลือนะครับให้พาน้องไปหาหมอแน่นะครับผมสิพาน้องไปหาหมออยู่อำเภอบ้านดุงนะครับผมไปกันเลยครับผมเปล่านะครับตอนนี้เวลาก็ค่ำแล้วนะครับผม ถึงแล้วถึงแล้ว
สวัสดีจ้า กงมาน้องแมว
เอากรงมาเอากรงมา
ไป
ไหนไหน ใส่ก่อนแมว นี่วะ
แมวในตะกร้านะ
เป็นจังไดก่อนอาการเบื้องต้น
เก็บมาจากบ้านพัก
อืม
หมาลุ่มกัดมัน
อืม
เขาก็เลยเก็บมาเลี้ยงแมวจรเจ้าของเก่าเขาบ่เลี้ยงแล้ว
เดี๋ยวดู
เจ้าของเก่าว่าเอาอ่ะ
เจ้าของเก่าบ่เอา
อย่ากัดเด้อ
เอาไปเลี้ยงเนี่ย
โอ้ยคนเปิดเบิด
เอ้ยมุนเบิดแล้วหั่น
คนหลอกเบิดแล้วนี่ ก็ต้องพาไปหาหมอก่อนแล้วนี่เนาะ
ไปหาหมอไปเฮ็ดวัคซีนไปตรวจสุขภาพก่อน
ไปหาหมอก่อนแล้วก็
นี่ตัวนึง
อาการตอนแรก ก็สิพาไปหาหมอก่อนจ้า
ไปหาหมอเบิ่งก่อนครับก่อนอื่น
เข้ากรงมาเลยบ่
เอาเข้ากรงเฮา สิพาไปหาหมออยู่คลินิกอยู่ในอำเภอบ้านดุงนะครับผมจากห่างจากบ้านเฮาอยู่ประมาณ25กิโลนะครับ นี่ก็จะเป็นแผลนะครับผม
คือจั่งน้ำร้อนลวกนี่จ้ะ
แผลคล้ายๆแผลถึกน้ำร้อนลวกเบิ่งน้ำมือ น้ำมือ
ขนหลุดออกเบิด เพิ่นให้จับ
เจ็บเจ็บ
ตาฮักตาฮัก
เบิ่งหน้าหน้าก็ไปเบิดเลยนี่
อยู่ขาข้างอยู่มือข้าง
นี่ขาอยู่นี่ก็มีขาหลังนี่ คือจั่งน้องถูกน้ำร้อนลวกมาก่อนนี่จ้ะ
ถึกน้ำร้อนบ่ถึกน้ำร้อนก็ถึกหยังสักอย่าง บ่น้ำร้อนก็น้ำมันล่ะมีอยู่สองอัน
พาไปหาหมอก่อนเนาะจ้ะขั้นตอนแรกไปเอา
ต้องฟ้าวแหน่จักหน่อยนะครับผม
ค่ำแล้วจิ
ค่ำแล้วไป
ฝนตกบ่
ไปตลาด เดี๋ยวมาส่งเราได้ ไปอีหล่าไปหาหมอแล้วลูกเด้อโอ้ยเดี๋ยวตัวนี้
เอาเข้ามาเอาเข้ามา
นี่ตัวนี้อีหล่าอย่าดื้อนะลูกเด้อ แม่จะไปหาหมอ ไปเอาไป จ้าเรากำลังพาน้องไปหาหมอเนาะจ้ะเนาะ กำลังไปเลยด่วนเลยเพราะว่าค่ำแล้วจ้ะ5:35 น.แล้วจ้ะตอน5 โมงแลง น้องก็มีอยู่ว่าเนาะหลานจ้ะหลานมันไปเป็นครูฝึกสอนเนาะมันเข้าไปอยู่บ้านพัก แล้วเจ้าของบ้านพักเพิ่นถิ่มไว้จ้ะ คนเก่านั่นล่ะจ้ะเพิ่นถิ่มไว้ น้องเพิ่นก็เลยไปเห็นจ้ะหลานสาวผู้เพิ่นไปเป็นครูฝึกสอนเนี่ยจ้ะเพิ่นไปเห็นเพิ่นก็เลยเก็บมา น้องก็มีอาการแบบคือจั่งน้องถูกน้ำร้อนลวกจั่งใดบุจ้ะเป็นขนหลุดขน หล่อนออกเบิดแหมจ้ะนำดังนำขาหลุดออกเบิด
คล้ายๆว่าไปกินข้าวบ้านเขาเจ้าแล้วเขาเจ้าสาดน้ำสาดน้ำร้อนสาดน้ำมันใส่จั่งซี้แผลประมาณนั้น
คล้ายๆว่าน้องหิวเนาะน้องถูกถิ่มเนาะเจ้าของเพิ่นก็บ่เอาจ้ะเจ้าของเก่าเพิ่นก็สิหิวล่ะเพิ่นก็สิไปกินข้าวบ้านคนอื่น ก็ถูกมาสภาพนั่นล่ะจ้ะขนหลุดขนหล่อนออกจ้ะ หลานมันเห็นเพิ่นก็เลยเก็บมาไว้ก่อนมาไว้อยู่บ้านเพิ่นก่อนจ้ะ เฮาบัดนี้ก็เลยมาแจ้งเฮามาบอกเฮาก็เลยสิพาไปหาหมอก่อนเนาะจ้ะเนาะ จั่งใดเฮาก็จั่งว่ากันใหม่เนาะสิหาบ้านสิเฮ็ดจั่งใดต่อก็จั่งว่ากันใหม่เนาะอันดับแรกก็ต้อง พาน้องไปหาหมอก่อนจ้า ไปติดตามตอนต่อไปเบิ่งเนาะจ้ะเนาะเฮาก็สิช่วยให้เต็มที่ที่สุดเลยล่ะจ้ะ
อีก25 กิโลฮอดโรงพยาบาลครับ
ก็สิช่วยให้เต็มที่เนาะจ้ะเนาะ ติดตามตอนต่อไปเลยจ้า จ้าสิฮอดแล้วใกล้ฮอดแล้วจ้าฝนก็ตกไปขับรถแรงก็บ่ได้ค่ำก็ค่ำบัดนี้ ก็ใช้เวลาในการเดินทางเนาะจักนาทีนี่20กว่านาทีจ้า หาคลินิกอยู่จ้า ไสน้อบัดนี้น้อ
ถึงแล้วถึงแล้ว
ฮอดแล้วจ้าฮอดแล้วเพิ่นเปิดบ่น้อคันบ่เปิดสิได้เข้าอุดรเดะนี่
บาดนี้
เป็นจั่งใด
มิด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 
ปิด <laughs> ปิดบ่ ปิดประตูมิดซีรีไปไสล่ะบาดนี้สิบ่ได้เข้าอุดรว่าบาดนี้60กิโล
ปิด
แม่นบ่ ปรากฏว่าคลินิกปิดจ้า สิได้กำลังค้นหาหม้องใหม่ ถ้าอยู่ในอำเภอบ้านดุงบ่มีเราก็สิได้เข้าไปในตัวเมืองอุดรพู้นล่ะจ้า จากนี้ไปอุดรก็สิประมาณ70กิโล <laughs>
จากบ้านเขามาบ้านดุงก็25 กิโลแล้ว
เราก็ได้เข้าไปใน
ต้องตีรถจากบ้านดุงเข้าไปพุ่นอีก
เหลือโตนแหม คันบ่เฮ็ดก็เหลือโตนชาติ
ใจ
เบิ่งนั่งปูจูอยู่ <laughs>
มีอีกบ่เนาะมีจักโรงพยาบาลเนี่ยเป็นหยัง
พยายามจ้าก็สิพยายามอยู่นี่ล่ะเบิดคืน จนกว่าน้องสิได้เข้าได้รับการรักษาเนาะจ้ะเนาะ เราได้เห็นแล้วก็เหลือโตน มีร้านเดียวอำเภอ มาถึงโรงพยาบาลแล้วจ้า โรงพยาบาลสัตว์อุดรเนาะ ไปเราเข้าไปไป เรามาฮอดแล้วจ้า แต่ว่าเพิ่นไว้เอากล้องเข้านำเนาะ เดี๋ยวเรามาออกมาแจ้งอาการอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
เดี๋ยวจะแจ้งอีกรอบนึงนะครับ
จ้าไปเลยเรา
มาถึงแล้วเปิดอยู่นะครับผมไป
ไป
เด็กโก้บ้านเรา
ซื้อกับข้าวก่อนเด้อ
เรียบร้อยครับเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วมาหาหมอนะครับผม บัดนี้เราก็สิกลับบ้านนะครับ ส่วนน้องก็อาการล่าสุดของน้องก็ คุณหมอว่าบ่ได้เป็นเชื้อรานะครับแล้วก็ ตรวจเชื้อราแล้วก็เจาะเลือดนะครับผลตรวจเลือดที่ออกมื้ออื่นนะครับผม หมอก็ว่าน้องบ่ได้เป็นหยังไข้ก็บ่ได้เป็นบ่ได้มีอาการอิหยังนะครับผม ส่วนค่าใช้จ่ายนะครับ 1,110 บาทนะครับผมนี่
ได้ยาไปกินน้ำขวดหนึ่ง
ได้ยาพร้อมนะครับผม แต่จะมีหมอเพิ่นก็สิจัดยาให้นะครับ นี่นะครับผมเป็นยานะครับ ยา1ขวดกับสลิงอันนึงนะครับไปหยอดนะครับผม
น้องขาดสารอาหารน้องจ้ะ
น้องไม่ค่อยได้กินข้าวครับสักขาดสารอาหาร
น้องขาดนี่ขาดสารอาหารเชื้อเลือดเลือดบ่มีนะจ้ะเลือดบ่มีพร้อม
แล้วก็มีขนม ยากินข้าวแซ่บนะครับ นี่ซ้ำนี่ละแล้วก็หัวอาหารนะครับ
แล้วก็อาหาร
หัวอาหารจะซื้อไปไว้ให้น้องนะครับผมอันนี้
น้องขาดเลือดพร้อม
ขาดเลือดบ่มีเลือดนะครับผมมีเลือดน้อยเดียวนึงนะครับ
เฮาก็สิเอาไปฝากไว้กับหลานก่อนจ้ะ
เอาไปฝากไว้นะครับหยอดยาหยอดหยัง
เพราะว่าบ่สามารถ เอาไปอยู่รวมกับน้องส้มได้นะจ๊ะเนาะเพราะว่า
เอาไปฝากเพิ่นไว้นะครับ
เฮาสิแยกกันก่อน น้องก็ได้ตรวจร่างกายแล้วล่ะจ้ะผลเลือดออกมื้ออื่นเนาะจ้ะเนาะเดี๋ยวคุณหมอก็สิโทรมาแจ้งเฮา กลับไปนี่ก็สิไปฝากไว้นำหลานก่อนจ้าเป็นจั่งใดก็ติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะจ้ะเนาะอย่าฝากทิ้งครอบครัวน้องส้มไปเด้อจ้า
ครับไปกันเลยครับกลับบ้าน
ค่ำมืด <laughs> จักทุ่มแล้วทุ่มพระที่2 ทุ่มแล้ว
2 ทุ่ม
มาแต่5 โมง มาถึงบ้านแล้วจ้า
ครับผมบัดนี้เราก็มาฮอดบ้านแล้วนะครับผมเราจะเอาแมวมาส่งนะครับเอามาแยกกันไว้นะครับผมเพราะว่าเรา เอาไปไว้พุ่นบ่ได้นะครับก็เลยต้องเอามาไว้นี่ก่อนนะครับผมเพื่อ ดูแลเช็คอาการก่อนนะครับ15 วันนะครับผม เบิ่งอาการรอเบิ่งอาการน้องก่อนว่าน้องสิเป็นหยังบ่เป็นหยังบ่นะครับผม นี่แหละมาแล้ว สบายเลยนะครับมื้อนี้ เพิ่นนี่ก็มี ของฝากเล็กๆน้อยๆนะครับ
อ่าน
อาหาร ไปครับ
กระโดดกระโดด โดนัทโดนัทเอาเปิดจังไดนี่เอาคนปิดนะยัง
ดึงแห้งๆดึงแห้งๆ
มาแล้ว เอามาละเอามาว้ายโอ้ยถอดคายในเด้อว่าซั่น
ถอดขาให้แน่
ถอดจังไดล่ะบัด
แกะออก
เป็นหยังเกาะ
บ่ได้เป็นหยังผลเลือดจะออกมื้ออื่น จะน้ำร้อนลวกธรรมดานี่ล่ะ
แล้วก็น้องขาดเลือดพร้อมจ้าน้องบ่มีเลือด
ขาดสารอาหาร
ขาดสารอาหารผิวแห้งเพราะว่าขาดสารอาหารบ่ได้กินอาหาร
เจาะเลือดเลือดก็บ่มี
เจาะเลือดเลือดก็บ่มีขาดเลือด ผลจากการขาดสารอาหารจ้ะนี่
เอาอันนั้นมา
ขนเพิ่นออกนี่ย้อน
แนวใส่อาหาร
ขนเพิ่นออกนี่ย้อนว่าเพิ่นถูกน้ำร้อนลวกหายเองจ้ะบัดทีนี้ขนก็เลยลอกออกนี่ก็เลยค่อยลอกไปเรื่อยๆก็ได้ยามาให้กินอยู่จ้ะนี่
แล้วก็มียาอ๋ออย่าไปไม่ไรอย่าไปเด้ออย่าไปเด้อ
นี่ยา
อย่าไปเด้อ
มีอาหารให้พร้อมจ้ะนี่
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ห มอเจาะเลือดจนว่าบ่มีเลือด เจาะจั่งใดก็หาเลือดบ่เห็น มื้ออื่นผลเลือดก็จะออกเนาะจ้ะเนาะ ถ้าเบิ่งกันว่าน้องสิเป็นหยังบ่ เปรี้ยวว่าให้จ้ะ เอ้ย 3 ทุ่มแล้ว
เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเสร็จภารกิจ
ตายตาย โอ้ยปิดแฮง
วันนี้เสร็จแล้วครับผมนี่ กลับมาฮอดอุดร จากอุดรมา ออกบ้าน5 โมงกลับมา 3 ทุ่ม 16 นาทีนะครับผม
ลูกสาวห้องไห้ไปแล้วจ้าบัดนี้
ครับผมบัดนี้ก็สำหรับคลิปนี้เราก็ทำภารกิจของเราเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ก่อนอื่น ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจ ให้ครอบครัวน้องส้มนะครับได้ทำความดีเพิ่มขึ้นไปเพิ่มขึ้นไปเรื่อยๆนะครับจังซี่นะครับผมก็ถือว่ามื้อนี้เป็นเคสที่ดีนะครับก็เลยถ่ายทอดออกมาให้เบิ่งนะครับผม ครับจังไดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม